นี่ขุดปูไปเพื่อจะไปเลี้ยงได้เยอะแยะเลย อันนี้เขาเรียกปูคำ รูมันจะตื้น นี่ขุดปูไปเพื่อจะไปเลี้ยงดูนะครับ นี่แม่บ้านมาขุดให้ ได้เยอะแยะเลย ปูเล็กๆ นี่จะนำไปเลี้ยง ตัวสวยๆครับ ไม่จะตัวผูไม่จะตัวผู ขุดปูเสร็จก็วันนี้เราจะมีนัดหมายที่ไปยิงหนูต่อวันนี้ ติดตามชมนะผลงานจะได้หรือเปล่า อันนี้เขาเรียกปูคำ รูมันจะตื้น รูไม่ค่อยลึกครับ
โอ้ย
โดนแล้วครับ แสดงว่าโดนตัวดัก
โอ้ย
ไม่เจ็บก็ตายครับ ตัวนี้
สวย
โอ้สวยครับยังสวยอยู่ตัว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 ดูเพศดิ ตัวนี้นี่เพศเมียจะเป็นลักษณะนี้ท้องมันจะกว้าง
ตัวเมีย
รูเยอะครับ น่าจะตัวใหญ่นะแม่นะ บอบอบอ นั่นนั่นนั่นเห็นแล้วครับ เห็นไหมเอ่ย หมูตัวใหญ่ครับไซส์นี้โอ้โห นี่น่าจะตัวเมียครับมันดูแล้ว
โอ้
ตัวผู้